โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่ากลายเป็นดราม่าครั้งใหญ่สะเทือนวงการนางงามอีกครั้งค่ะสำหรับการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ที่งานนี้ค่ะถึงแม้จะมีผู้ชนะนะคะเป็น Miss Grand อินเดียค่ะ แต่ก็มีเรื่องนะคะทำให้แฟนนางงามอึ้งค่ะ เมื่อรองอันดับสองนะคะอย่าง Miss Grand เมียนมาค่ะ ถูกกระชากมงกุฎจาก ND ของตัวเองนะคะก่อนจะมีการเดินร้องไห้ฝ่าฝูงชนออกมาค่ะ แล้วก็เดินจากเวทีไป ขณะที่ทางด้านบอสณวัฒน์เองนะคะหรือว่าเจ้าของเวทีค่ะ ก็มีการทราบเรื่องแล้ว ก็มีการเตรียมแถลงข่าวนะคะ อีกทั้งบอสณวัฒน์ค่ะก็ยังมีการฉะอีกว่าวุฒิภาวะเนี่ยยังไม่พอ และล่าสุดนะคะต้องบอกว่าทางด้านของ ND เมียนมานะคะก็อดใจไม่ไหวค่ะ ได้มีการออกมาไลฟ์สดเดือดนะคะ เปิดปากพูดแล้วครั้งแรก หลังชวดมงใหญ่ค่ะที่กระชากมงกุฎนางงามจนน้ำตาแตกนะคะ ก่อนมีการเผยสัมภาษณ์ล่าสุดค่ะว่าเตรียมจ่อคืนมงกุฎค่ะ สืบเนื่องจากดราม่านะคะหลังจากการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ก่อนที่ราเชลคุปตาสาวนางงามอินเดียหญิงสาวอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ ซึ่งเป็นตัวเต็งค่ะคว้ามงกุฎไปครองรองอันดับหนึ่งนะคะ ก็ได้แก่คริสเตียนจูเลียนโอเปซามิสแกรนด์ฟิลิปปินส์และรองอันดับสองค่ะก็ได้แก่แทซูเยนมิสแกรนด์เมียนมารองอันดับสามได้แก่ซาฟิตูกาเบนเกเลมิสแกรนด์ฝรั่งเศส และรองอันดับสี่ได้แก่ทาริตาฮาร์ดมานมิสแกรนด์บราซิล ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับเวทีการประกวดระดับโลกค่ะอย่างมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ นะคะเพราะหลังจากที่เก็บตัวค่ะแล้วก็เฟ้นหานางงามพร้อมใช้เวลานานเกือบเดือนนะคะ และแล้วค่ะสาวงามจากดินแดนภารตะอย่างลาเชลนะคะ สาวงามวัย ยี่สิบ ปีค่ะที่ครบด้วยคุณสมบัติ สี่ บี Beauty Body Brain Business ก็ได้มีการคว้ามงกุฎ Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ คนที่ สิบสอง ของโลกไปครอง ซึ่งผลการตัดสินนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามความคาดหมายของเหล่ากูรูค่ะ แล้วก็แฟนนางงามจากทั่วโลกที่ต่างลงความเห็นแล้วก็เทคะแนนเสียงให้กับเธอนะคะแบบไม่มีข้อกังขา แบบชนิดที่ว่าเธอนั้นเนี่ยสมมงที่สุดแล้วสำหรับค่ำคืนอันทรงเกียรติ และบอกเลยนะคะว่ากลายเป็นเรื่องสั่นสะเทือนทั้งวงการนางงามค่ะ เพราะว่าหลังจากที่มีการประกาศผลผู้ชนะเลิศ Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ จบลงไปนะคะ ก็กลับมามีเหตุการณ์ที่ทำเอาหลายคนเนี่ยต่างตกใจกันยกใหญ่ เพราะปกติความเป็นจริงแล้วนางงามทุกคนที่ได้ตำแหน่ง top five นะคะจะต้องอยู่บนเวทีเพื่อรวมตัวกันพบกับสื่อมวลชน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีขณะนั้นก็คือมิสแกรนด์เมียนมาแทซูเยนค่ะ ที่เธอนั้นนะคะได้มีการได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ ถูกพาลงจากเวทีอย่างเร่งด่วนท่ามกลางสายตาแฟนนางงามแล้วก็สื่อมวลชน โดยเธอนั้นเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับยังเสียใจแล้วก็ยังทำใจไม่ได้กับผลการประกวด และท่าทีก็เหมือนกับคนจะเป็นลมทำให้ทาง ND ต้องเข้าไปรับลงมาด้านล่าง โดยที่ไม่ได้รออยู่ให้สัมภาษณ์พร้อมกับสื่อมวลชนกับคนอื่นๆ และก็มีการพากลับที่พักทันที และจากนั้นนะคะต้องบอกว่าทำเอาแฟนนางงามทั่วโลกช็อกค่ะ เมื่อทาง ND ได้มีการกระชากมงกุฎออกจากหัวนางงาม พร้อมกับมีการถอดสายสะพายออกคาดว่ามาจากเหตุผลนะคะ ที่ไม่พอใจผลตัดสิน โดยทางด้าน ND ค่ะ มีการโพสต์ระบุข้อความอีกว่าจะขอยุติการร่วมงานกับทางองค์กรมิสแกรนด์เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่ามิสแกรนด์เมียนมานั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเต็งปีนี้ที่ถูกพูดถึง และก็ถูกตั้งความหวังไว้อย่างสูงว่าจะต้องคว้ามงใหญ่มงแรกให้ได้
พี่พี่เราออกเลย พี่พี่เราออกเลย วัด ไม่โอเคกับตำแหน่ง ไม่โอเคก็ไม่ต้องโอเคกัน
และหลังจากนั้นนะคะ ND เมียนมาค่ะก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความทันทีว่า bye forever ลาก่อนตลอดไป ซึ่งหลังจากที่มีคลิปและภาพนี้ออกไปนะคะในโลกโซเชียลค่ะเหล่าชาวเน็ตและก็แฟนนางงามเนี่ยก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ทั้งบางคนที่มีการตั้งข้อสงสัยว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่ และผลลัพธ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร บางกลุ่มเนี่ยก็บอกให้ทางองค์กรเนี่ยทำการปลดจากตำแหน่งเพราะเป็นการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ให้เกียรติองค์กร และหลังจากนั้นนะคะเมื่อประเด็นเดือดยังร้อนระอุค่ะ ทางด้านของคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะคะหรือว่าประธานองค์กรมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลก็ได้มีการไลฟ์สดผ่านโซเชียลค่ะ บอกความรู้สึกหลังจบการประกวดพร้อมมีการถามว่าผลการตัดสินในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นที่พอใจไหม และในส่วนของประเด็นมิสแกรนด์เมียนมาเนี่ยด้านคุณณวัฒน์ก็บอกว่าพอจะทราบถึงปัญหาแล้ว เดี๋ยวจะขอให้เวลาทางทีมงานเนี่ยตรวจสอบความจริงอีกครั้ง เพื่อที่จะหาคำตอบมาให้ทุกคนว่าจะจัดการยังไงต่อไป และกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยบอสณวัฒน์ก็ยังกล่าวอีกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยที่เมียนมาเนี่ยได้รองสองถือว่าดีที่สุดแล้ว น้องเนี่ยเก่งเกินอายุก็จริง แต่ว่าวุฒิภาวะน้องยังไม่พอ ก็ดูได้จากที่เห็นกับภาพที่เกิดขึ้น ส่วนจะปลดหรือไม่ปลดนั้นเนี่ยยังไม่ได้ให้คำตอบรอตรวจสอบแล้วก็แถลงในช่วงค่ำวันนี้ทีเดียว
ผมขอเคลียร์พม่านิดนึงนะครับ ผมขอเคลียร์พม่านิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมให้เจ้าหน้าที่จัดการไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับสมมงค่ะบอสขอบคุณนะครับสาเหตุหนึ่งที่ ที่น้อง น้องได้รองสองถือว่าดีถือว่าดีมากๆดีที่สุด ดีที่สุดสำหรับสำหรับน้องในปีนี้นะครับผมผมพูดตรงๆเพราะว่าน้องตั้งใจก็จริงน้องพร้อมก็จริง น้องเก็บทุกเม็ดก็จริงแต่บางทีน้องก็ซีเรียสเกิน แล้วก็ เรื่องวุฒิภาวะอาจจะ อาจจะความเก่งอะเกินอายุแต่วุฒิภาวะอาจจะ อาจจะ ยังไม่พอ นะก็ ก็อย่างที่เราเห็นครับว่าเมื่อสักครู่นี้น้องอยู่ไม่ไหวน้องทนไม่ได้ สื่ออยากสัมภาษณ์น้องมากๆนะครับแต่น้องก็หายไป รู้ยังเขาเปี้ยงมงได้ทราบแล้วครับทราบแล้ว แต่ขออนุญาตดูก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะฮะในข้อเท็จจริงแล้วก็ยังพอคุยกันรู้เรื่องไหมผมไม่สามารถจะตอบได้ตอนนี้นะครับสำหรับในเคสของเมียนมา ผมตอบไม่ได้จริงๆนะครับ ผมขออนุญาต อมองในรายละเอียดในทุกเรื่องแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งในวันพรุ่งนี้ช่วงค่ำๆนะครับ
และล่าสุดนะคะต้องบอกเลยว่าเดือดต่อเนื่องค่ะ เมื่อทางด้านของ ND เมียนมานะคะได้ออกมาไลฟ์เดือดค่ะ มีการเปิดปากพูดครั้งแรกนะคะหลังชวดมงใหญ่หลังจากกระชากมงกุฎจนนางงามน้ำตาแตกค่ะ ซึ่ง ND เมียนมานะคะล่าสุดค่ะหลังจากกลับถึงห้องแล้วเนี่ยหลังจากที่ล้างหน้าเตรียมที่จะนอนแล้วแต่ก็อดไม่ไหวนะคะได้มีการออกมาไลฟ์สดบอกแฟนคลับว่ามันไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมไม่พอใจแล้วก็ไม่โอเค ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ND เมียนมาค่ะได้มีการออกมาไลฟ์นะคะกล่าวถึงดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งแปลได้ว่าไม่มีอะไรที่พังพินาศอย่างที่เห็นแค่เล่นใหญ่เอาซีนสำหรับณวัฒน์ MGI เนี่ยพูดด้วยเจตนาดีโปรดเคารพคะแนนเสียงของแต่ละคนสำหรับคุณเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับธุรกิจ แต่สำหรับเราเนี่ยมันเกี่ยวกับความหวังในรอบของ Country Power Final Round ระหว่างเมียนมาและไทย เมียนมาเนี่ยมีจำนวนไลค์สูงผิดปกติ แล้วทำไมประเทศไทยถึงได้รางวัลนี้ล่ะ แล้วสิ่งที่อยากจะพูดนั้นเนี่ยเรียบง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมา เราอยากให้การตัดสินและการให้คะแนนมีความโปร่งใส แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างของกรรมการได้อย่างชัดเจน นับถือผู้เข้าแข่งขันทุกท่าน เหตุใดคนที่ไม่มีผู้ยอดติดตามในอินสตาแกรมจำนวนมากเนี่ยจึงไม่สามารถครองมงกุฎได้ มันไม่ยุติธรรมรู้สึกว่าความชอบส่วนตัวของเจ้าของ MGI นั้นเนี่ยมีอิทธิพลมากเกินไป ดูเหมือนชัดเจนกว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับผู้ติดตาม อินสตาแกรมเป็นอย่างมาก หากนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ โปรดตัดสินใจด้วยความซื่อสัตย์และยุติธรรม กระบวนการนี้จะมีเกียรติมากขึ้น และงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทำเอาโลกโซเชียลค่ะวิพากษ์วิจารณ์กันเสียงแตกสนั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนนางงามไทยค่ะ หรือว่าแฟนนางงามเมียนมาเองก็ตาม ก็ได้มีการแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าควรมีสปิริตรู้แพ้รู้ชนะไม่ใช่จะชนะอย่างเดียว เป็นกำลังใจให้เมียนมานะคะ น้องแต่สู้ต่อไปสักวันหนึ่งต้องสมหวัง Miss Grand International bye bye เป็นกำลังใจให้เมียนมาให้น้องแต่สู้ และหวังว่าสักวันมันจะเป็นจริง ประเทศพเนจรอย่าแข่งขันกันต่อไป ฉันเห็นลูกสาวร้องไห้ฉันก็น้ำตาไหล และอย่างไรก็ตามนะคะ หลังเวทีนางงามเกิดดราม่าครั้งใหญ่แบบนี้ค่ะ ทางด้านเพจดังนะคะ อย่างเมียนมา Celebrity Plus ค่ะ ก็ได้มีการออกมาเผยคลิปสัมภาษณ์ของ ND เมียนมานะคะ มีการตัดสินใจจ่อจะคืนมงกุฎค่ะ โดยได้มีการกล่าวว่า ฉันตัดสินใจที่จะคืนมงกุฎ Miss Grand International เพราะสิ่งที่ฉันทำงานและสิ่งที่ฉันได้ตอบแทนนั้นเนี่ยไม่ยุติธรรม Miss Grand International กล่าวว่าปีข้างหน้า ฉันไม่สามารถไปต่อในตำแหน่งผู้อำนวยการแห่งชาติของ Miss Grand International ได้แล้ว จากนั้นนะคะในโลกโซเชียลค่ะ ND เมียนมาค่ะก็มีการโพสต์รัวๆนะคะ ผ่านโซเชียลเอาไว้ค่ะ โดยมีการระบุข้อความว่าโปรดช่วยประชานิยมโหวตด้วย และก็โพสต์สุดท้ายนะคะ มีการระบุว่าฉันสงบลงแล้วฉันจะต่อสัญญาหรือไม่ และงานนี้นะคะ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าหลังจากนี้นะคะ ND เมียนมาค่ะ จะมีการออกมา take action อย่างไรต่อไป ขณะที่ด้านเจ้าพ่อนางงามอย่างบอสณวัฒน์เองค่ะ จะมีการแถลงเรื่องนี้นะคะหนึ่งทุ่มตรงวันนี้ค่ะว่าบทสัมภาษณ์นั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามชมได้ที่ TOP DARA ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ